นักเรียนใส่โซเดียมคลอไรด์เกลือแกงลงไปนะครับ แล้วก็บันทึกผลนะ ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ
ใส่ลงไปเรื่อย
ใส่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็คนนะครับ จนกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นักเรียนก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
ตัวก็เบิ่งแน่
อันนี้ได้กี่ช้อนแล้วนักเรียน กลุ่มนี้ได้กี่ช้อนแล้วครับ
ได้ 6 ช้อน
ได้ 6 ช้อนใช่ไหมครับ กลุ่มเราได้กี่ช้อนครับ
5 ครับ
5 ช้อน 6 แล้วใช่ไหมครับ บันทึกผลด้วยนะ เพื่อป้องกันการลืม บันทึกผล แล้วก็ใส่เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นักเรียนก็สังเกตนะครับ ได้กี่ช้อนแล้วครับนักเรียน
เจ็ดแล้วค่ะ
แม่น คุณใส่ไปแล้วรอบแรก
เย็บเปล่า เย็บเปล่า
เจ็ดแล้ว
ได้ 7 ใส่เพิ่มไปอีก แล้วก็คน ใส่เพิ่มไปอีก เป็น 8 แล้วใช่ไหมครับ 8 เริ่มที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือยัง
เอ๊ะ
สังเกตดู
เริ่มเห็นละ
เห็นไหมครับ
มันเบิ่ง มันกัด
มันจะสุกหรือมันจะเป็นยังไงเนาะนี่ไข่ มันจะสุกหรือมันจะเป็นยังไง ฟองมันจะโตขึ้น หรือจะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบผลนะเนี่ย นักเรียนต้องดู ต้องสังเกต อ้าว ใส่ไปเพิ่มไป ช้อนที่เท่าไหร่ บันทึกผลด้วย 9 แล้วใช่ไหมครับ บันทึกผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าเป็น 8 แล้ว
9 คนให้มันแตกตัว ค่อยๆ คน อุ๊ย มันเป็นอะไรครับ เหมือนมันกับเปลี่ยนแปลง
มันลอย
อุ๊ย
ลอย
ว้าว กลุ่มนั้นเปลี่ยนแปลงไหม พอเห็นความเปลี่ยนแปลงก็เลิกเลยนะครับ ก็หยุด ได้กี่ช้อนครับ
8 ครับ
ได้ 8 ช้อน เอา กลุ่มเราได้ 8 ช้อน กลุ่มนี้เป็นยังไงครับ อุ้ย ลอยแล้ว นักเรียนสังเกตความเปลี่ยนแปลงนะ เห็นอะไรครับ ไข่เป็นยังไง ไข่ลอย มันลอยน้ำ ไข่ลอยขึ้น เปรียบเทียบกับบีกเกอร์ เอาลองเอาสองบีกเกอร์มาเปรียบเทียบกัน นักเรียนเอามาใกล้ๆ กันเนี่ย เอาเดินมาใกล้ๆ กัน เอามาคู่กัน บีกเกอร์หนึ่งก็จะเห็นเป็นไข่ เป็นยังไง หมุนนิดนึง ไข่จมน้ำ จากที่จมทั้งสองอันใช่ไหม อีกบีกเกอร์นึงก็เห็นไข่ลอย อันนี้กี่ช้อนนะครับ
เก้า
9ช้อน เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ9ช้อน
ส่งมันกัด
ก็ประมาณ
หนองนำเลย
กลุ่มของพวกเราลอยหรือยังเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือยังเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนักเรียนเอามาเพื่อนมาเปรียบเทียบกัน เพื่อนมาเปรียบเทียบ จะเห็นว่า บีกเกอร์ที่ไม่ได้ใส่โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงนะฮะก็จะจมน้ำ แล้วก็อีกบีกเกอร์หนึ่งก็จะลอยน้ำเห็นได้ชัดเจนนะครับ จากการทดลองวันนี้นักเรียนเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหม นักเรียนจะประยุกต์ความรู้ตัวนี้เนี่ย ไปใช้ประโยชน์ด้านใดบ้าง เอาไปใช้ประโยชน์ด้านไหนครับ ลองตอบคำถามดูดิ ในอาชีพของบ้านเราได้ไหม อาชีพ ส่วนมากผู้ปกครองเราประกอบอาชีพอะไรครับ เป็นเกษตรกรส่วนมากก็ทำอะไร
ทำนา
ทำนาใช่ไหม มีกระบวนการหนึ่ง ก่อนการทำนาผู้ปกครองของเราเนี่ยจะเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวไปทำยังไง
ไปแช่น้ำ
เพื่ออะไรครับ เอาข้าวไปแช่น้ำเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ของที่ผู้ปกครองเอาไปแช่น้ำ
เพื่อคัดว่าตัวไหนมีเมล็ดและไม่มีเมล็ดครับ
เพื่อคัดว่าตัวไหนมีเมล็ด และไม่มีเมล็ด ตัวที่ไม่มีเมล็ดเขาเรียกอะไร มันเป็นข้าวลีบใช่ไหมครับข้าวลีบ ข้าวลีบเนี่ยทางพันธุศาสตร์เขาเรียกอะไร ข้าวสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ มันไม่สมบูรณ์นะ เราก็สามารถที่จะนำความรู้ตัวนี้เนี่ยไปใช้ ในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ไหม ได้เพราะว่า ส่วนนะคุณครูสังเกตดูนะครับ ส่วนที่ ข้าวที่มันลอยขึ้นก็คือเมล็ดข้าวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เมล็ดที่จมน้ำเนี่ยก็คือ เป็นเมล็ดข้าวที่ สมบูรณ์ แต่มันจะมีเมล็ดที่แฝงอยู่นะ ที่ไม่สมบูรณ์ 100% แต่มันจะจมน้ำอยู่ เมล็ดเหล่านี้นะ ถ้าเราเอาไปเพาะกล้ามันก็จะงอกขึ้นมา เอาไปเพาะกล้ามันก็จะงอกขึ้นมา เราก็จะมีวิธีเอากระบวนการตัวนี้แหละไปคัดเลือกให้ละเอียดขึ้นมา ก็คือเราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ 100% เลย เมล็ดที่มันจมน้ำจริงๆ ส่วนเมล็ดที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% มันก็จะลอยน้ำขึ้นมาเหมือนกับไข่ที่มันลอยเนี่ย ผลการทดลองนี้นักเรียนที่ไข่ลอยขึ้นเนี่ย เราสรุปได้ว่ายังไงครับ การทดลองที่เกิดขึ้นเนี่ยสรุปว่าทำไมไข่มันถึงลอยน้ำ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเราใส่อะไรลงไป ใส่เกลือใส่เกลือกี่ช้อน เราไล่เกลือตั้งแต่ช้อนที่1 2 3 4 5ยังไม่ ลอยใช่ไหม มันยังจะจมน้ำอยู่ แล้วก็เราจะเห็นผลช้อนที่เท่าไหร่ ช้อนที่เท่าไหร่ครับ ที่มันลอยน้ำขึ้นมา ประมาณ8ประมาณ9ใช่ไหมเห็นผลไข่มันเริ่มลอยน้ำขึ้นมา ทำไมไข่มันถึงลอยน้ำขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไรไข่ถึงลอยน้ำเอานักเรียนบอกเหตุผล ที่นักเรียนสังเกตได้ เพราะอะไร เกลือเป็นยังไงที่ใส่ลงไป
เค็ม
เค็มใช่ไหม มันเค็ม มันเค็มแสดงว่ามันมีความ เป็นยังไง
เป็นเอ เป็นสาร
มีความเข้มข้นไหม มันมีความเข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมใส่ไปเรื่อยๆมีความเข้มข้นมากขึ้น นี่แหละ หรืออีกในหนึ่งก็คือมันมีความ หนาแน่น เราใส่ลงไปเรื่อยๆมันจะมีความหนาแน่น ความหนาแน่นมันก็พยุงให้ไข่จากที่จมน้ำลอยน้ำขึ้นมาได้ นี่มันมีความหนาแน่นเราใส่ลงไป สารละลายเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์นะครับ มันก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำใช่ไหม มันก็จะมีความเข้มข้น มีความหนาแน่น มันก็ทำให้ไข่ลอยน้ำได้เราก็ประยุกต์ความรู้ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ตามที่เรากล่าวมาเป็นภูมิปัญญาของผู้ปกครองของเรานะ ผู้ปกครองของเราเนี่ยก่อนที่จะดำนาเนี่ยก็เอาข้าวไปแช่น้ำก่อน เพื่อที่จะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นั่นแหละส่วนที่เป็นข้าวลีบมันก็จะลอยน้ำขึ้นมาผู้ปกครองเราเอาไหมตัวนี้ ไม่เอาใช่ไหมครับก็ตักทิ้งไปเลย แต่มันไม่ได้ 100% นะมันจะมีเมล็ดที่จมน้ำอยู่แต่เป็นเมล็ดที่แฝงที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% เราก็ใช้กระบวนการนี้มาคัดเลือก พันธุ์ข้าว โดยเอาข้าวเนี่ยมาลงในน้ำเกลือนี่แหละ มันก็ จะสามารถที่จะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมล็ดที่สมบูรณ์จริงๆมันก็จะจมน้ำลงไปนะ เมล็ดที่สมบูรณ์จริงๆมันจะจมน้ำลงไปส่วนเมล็ดที่ กลางๆมันก็จะลอยน้ำขึ้นมาที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่แต่เมล็ดที่เหล่านี้เนี่ยเอาไปเพาะเนี่ยงอกไหมครับ มันมีเมล็ดข้าวอยู่นะ งอกอยู่ใช่ไหม ถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเอาเมล็ด ที่ไม่สมบูรณ์ 100% เนี่ย เอาไปทำการเพาะปลูก มันก็จะให้ผลผลิตไม่เต็มที่ 100% ก็คือให้ผลผลิตต่ำนั่นเอง แต่สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่มันจมน้ำที่มันสมบูรณ์ 100% เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตมากผลผลิตเต็มที่ ผลผลิต 100% เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลอง นำข้าวนักเรียนเอา ธานี
เขา
เอาถุงข้าวข้างหลังนะครับ เอามาตักใส่บีกเกอร์นะเอามาตักใส่เอาไข่ที่มันลอยน้ำมาวางในฝาภาชนะนะมาวางนักเรียนทั้งสองกลุ่มมาเลยนะครับ เอาไข่หยิบไข่นะครับ
เอาคาปังกร
ไม่หยิบไข่ใน ครับ
ลูกเปลือกบางไง
แล้วก็ตักข้าว
บอสมง
นักเรียนตักข้าวเปลือกใส่ประมาณสัก10ช้อนตักใส่เลยครับ10ช้อนนะครับ ใส่ในบีกเกอร์ที่ไข่ลอยนะ
มา
เราก็จะดูผลว่า ข้าวมันจะจมหรือมันจะลอยเหมือนกับไข่ไหม ลองดู
สอง
สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คนไปด้วยนะ
สาม
คนไปด้วย นั่นกับไข่นั่นแหละ ทดลองก่อนสัก10ช้อนก่อนนะเพื่อให้เห็นผลนะ แต่เวลาเราไปใช้จริงๆเนี่ย นักเรียนทำเป็นกะละมังเลยทำเป็นโอ่งเลยก็ได้เอาน้ำเกลือมา ไปเตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้
เก้า สิบ
ผู้หญิงครับไปเอาถุงมา ถุงข้าวมา ถุงข้าวเปลือกนะครับ
ตัว มันอาจจะมีใครเด่นดึง
เอาใส่นะครับ10ช้อนนะครับนับทดลองสัก10ช้อนก่อน เวลาเรามีน้อยนะ
มา
1นับไปด้วย
มันจะมีใครยินหลีบ่วะ
เอาไปเลย ตักเลยครับตักพูนก็ไม่เป็นไร
บ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดนะ อืม ไม่ได้คิดนำเด้อ
นักเรียนคนไปเรื่อยๆนะครับ
มันสิแม่นสิได้บางเลย นี่กำลังแสดงมันแตกเลย
10ช้อนหรือยังครับ แล้วก็หลังจากคนแล้วก็เอาไม้คนออกนะครับ นักเรียนให้มันนิ่งๆดูสิ
ไม่คนออกไม่คนออก
ให้มันนิ่งๆสังเกตดู เห็นข้าวเป็นกี่ชั้นครับ
สอง
เห็นค่าเป็น2ชั้น2ชั้นหรือ3ชั้นส่วนมากเอา ส่วนมากที่เห็นชัดเจนก็คือ2ชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
2ชั้นทีนี้ เห็นไหม เราสามารถที่จะเอาความรู้ตัวนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ในการด้วยเอาไปทำอะไร
ทำนา
เอาไปทำอะไรครับ คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นยังไง
ดี
เมล็ดพันธุ์ดี สมบูรณ์ ส่วนที่ลอยน้ำเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรครับ
นะ
มีคนตาย
เมล็ดพันธุ์ลีบ
ลีบใช่ไหม เมล็ดพันธุ์ที่มันลอยน้ำเนี่ย
ไปแบบว่า
บางเมล็ดนะเอาไปเพาะได้ไหม
เรา
ได้ แต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์หรือยัง
ยัง
ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ 100% ถ้านักเรียนใช้กระบวนการนี้นะครับเอาไป คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่บ้านของเรา เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ เวลาเรานำไปเพาะปลูก ก็จะได้ให้ผลผลิตได้เต็มที่ ได้ผลผลิตมาก ถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่สมบูรณ์ก็ จะให้ผลผลิตไม่ดีให้ผลผลิตตกต่ำนะ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ความรู้ได้ เห็นไหมประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเพราะว่าเขามีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เขาเอาความรู้มาใช้นะ ถ้าคนไม่มีความรู้ ประเทศประชากรไม่มีความรู้ประเทศก็ไม่เจริญนะครับมิฉะนั้นเราก็รู้จักเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับเอาทีนี้นักเรียนนะครับ เอาช้อนมาตักเอาข้าวที่ลอยออกค่อยๆตักนะครับ
ผม
เดี๋ยวใช้เทคนิคนี้ก็ได้ เอาอีกบีเกอร์หนึ่งเอาไข่ออกก่อนเอาไข่เอาอีกบีเกอร์หนึ่งไปรินน้ำออกรินน้ำออกเลยครับ
เฮ้ยหินภูเขา
นักเรียนเอา กลุ่มที่2ครับกลุ่มธานีเอาบีเกอร์ที่มีไข่ไปรินน้ำออกครับ
โอ้บิ๊กเกอร์ตัวนี้เรียนนำออก
ไปรินน้ำออกแล้วก็เอาไข่มาวางไว้
เรียนนำออกเอาใครมาไว้ เอาใครมาไว้เอ้ยอัน
ค่อยๆรินนะครับ
ไอโดตัวนี้
แล้วทีนี้นักเรียนเอาบีเกอร์ตัวที่เรามีข้าวเนี่ยค่อยๆรินข้าวลีบออกนะตัก ใช้วิธีการรินออกก็ได้ นักเรียนรินใส่บีเกอร์อีกตัวหนึ่งเอาข้าวที่มันลอยนะ ใช้วิธีการคัดเลือกแบ่งชั้นนั่นแหละ เทจับบีเกอร์เลยครับค่อยๆเท ค่อยๆจับเบาๆนะเพราะว่าข้าวข้างล่างมันจะฟุ้งนะ จับเทเลยครับ จับริน จับรินสองมือเลย ค่อยๆรินนะครับเพราะว่าข้าวที่มันนอนอยู่มันจะฟุ้งขึ้นมา เทออกเลยอันนี้ มันเห็นชั้นที่ชัดเจนนะนักเรียนสามารถใช้กระบวนการนี้ได้ มันจะรวดเร็วขึ้น
พ่อ
หมดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่หมดเอาตักเอาตักด้วย ตักเอาของเราออกหมดไหมครับ อย่า นักเรียนอย่าคนแรงนะ เพราะว่ามันจะฟุ้งขึ้นมา ค่อยๆนะครับ
น้ำมันก็ปีนน้ำแม่น้ำ
เพราะว่าตัวที่มันจมน้ำอยู่มันจะลอยขึ้นมาด้วย เอาเฉพาะที่มันลอยจริงๆ เม็ดที่มันจม เม็ดที่สมบูรณ์นะ ที่มันจมนะ มันจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมา เราก็จะได้เม็ด 100% เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เทน้ำออก ค่อยๆรินเหมือนเดิมทีเนี้ย รินออกมา รินออกมาให้หมดเลย รินออกมาช่วย
นี่แบบมา
ริน
นี่มีแบบเบา
ใช้ความรอบคอบระมัดระวังนะครับ
เบาขึ้นมาเลย
โอเคนะครับ เราก็ได้เม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ 100% สามารถที่จะไปเตรียมในการเพาะกล้าได้ ก่อนอื่นนักเรียน ข้าวที่แช่น้ำเกลือเนี่ย น้ำเกลือมีความเข้มข้นมากไหมเนี่ย
มาก
มาก ความเข้มข้นมากเนี่ยสามารถเป็นอันตรายต่อเม็ดข้าวไหม
ไม่
เป็นไหมครับ
ไม่เป็น
ในความคิดของนักเรียนเป็นไหม
ไม่เป็น
โอ้ นักเรียนเคยไปใส่ปุ๋ยไหม ถ้าใส่ปุ๋ยมากๆ ต้นพืชเป็นยังไง
ตาย
ตาย เพราะว่ามันความเข้มข้นมันไปทำยังไง
กิน
ความเข้มข้นไปทำยังไงครับกับต้นพืช
ไปกัด
ไปกัด ไปกัดต้นพืชใช่ไหม มันไปทำลายเซลล์นั่นแหละ นี่ข้าวก็เหมือนกันนะครับ เกลือมีความเข้มข้นมาก มันก็สามารถที่จะไปทำลายเซลล์ของเม็ดข้าวได้ เราจะแก้ปัญหาวิธีนี้ทำยังไง เอาไปทำยังไงครับ เอาไปล้างน้ำเปล่าใช่ไหม ทีนี้ให้นักเรียนนำข้าวที่เหลือนะครับ ที่เราได้เนี่ยแหละ ไปล้างน้ำเปล่าประมาณสักสามน้ำ สามน้ำกะละมัง โดยนักเรียนจะเอาไปเทใส่ในถุง ในถุงผ้า ในถุงผ้าสแลนก็ได้ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำประมาณสักสามน้ำ แล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นทำพันธุ์นะครับ นักเรียนเอาข้าวไปล้างน้ำครับ เชิญล้างสักสามน้ำนะ เปิดน้ำใส่กะละมังหรือบัว แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะบอกเทคนิคก็ นักเรียนใช้ถุงผ้านะ โอเคครับ